วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่งานรับปริญญาของ University College Birmingham ค่ะ น้องๆนะคะที่เรียนมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยเมื่อจบเนี่ยจะได้รับใบปริญญาจาก University of Warwick นะคะ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยอันดับ top 64 ของโลกเลย จากการจัดอันดับของ QS ค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลยคือประธานแล้วก็อธิการบดีของมหาวิทยาลัยวอริกนะคะ ได้มาเป็นคนมอบใบปริญญาให้กับน้องๆเองเลยค่ะ แต่มาเรียนที่อังกฤษจนถึงวันนี้ที่เรียนจบแล้วเนี่ยประทับใจอะไรมากที่สุด
เอาจริงๆก็ประทับใจอาจารย์ที่นี่ค่ะ เพราะว่าเขาค่อนข้างลงรายละเอียดกับแบบทุกๆคนเลย ไม่ใช่แค่แบบสอนในคลาสใหญ่เฉยๆแล้วก็ปล่อยอะไรเงี้ยค่ะมี tutorial อะไรเงี้ยเราสามารถคุยกับเขาได้
การใช้ชีวิตที่เบอร์มิงแฮมล่ะมีอะไรแนะนำไหม
สำหรับสีนะคะก็คือเดือน 2 เดือนแรกอ่ะอาจจะค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยแล้วก็ปรับตัวยาก แต่พอหลังจากเดือนที่ 3 เดือนที่ 4 ไปอะพูดตรงๆว่าค่าใช้จ่ายที่อยู่ตอนเนี้ยถูกกว่าอยู่ที่ไทยอีก รู้สึกว่าแบบเหมือนทำกับข้าวเอง แล้วก็แบบทุกอย่างลงตัวค่ะ
แต่ก็คือที่นี่เราทำงานพาร์ทไทม์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะทำพาร์ทไทม์ด้วยแล้วมันก็แบบเอาจริงๆ แค่พาร์ทไทม์ก็คือแบบ cover ค่าใช้จ่าย basic ทั่วไปแล้ว
ขอถามความรู้สึกหน่อยว่าตั้งแต่วันแรกที่มาที่อังกฤษ จนถึงวันนี้รับปริญญาเรียบร้อยแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ รู้สึกดีใจมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ขอบคุณ Finn ด้วย เพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่มี Finn ก็คือไม่มีแบบวันนี้ที่จะได้มารับปริญญาที่อังกฤษตรงนี้อะค่ะ แล้วก็แบบประสบการณ์ที่ผ่านมาคือรู้สึกตื้นตันใจ แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจกับตัวเอง แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ทุกคนเลยตั้งแต่แบบที่ Finn เลย แล้วก็อาจารย์ที่มหาลัยเลยค่ะ
เรามีแผนยังไงต่อ
ก็เดี๋ยวจะทำวีซ่า graduate ต่อ เพราะว่าใครที่จบปริญญาที่นี่ก็จะได้วีซ่า graduate 2 ปี ส่วนตัวหนูคิดว่าก่อนที่หนูจะทำวีซ่า graduate จะเรียนโทก่อนค่ะ พอเรียนโทเสร็จทำ graduate 2 ปี เสร็จแล้วหนูก็จะ ทำงานหางานที่นี่ต่อเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าตึก Learning Hub นะคะ ตึกเนี้ยจุดเด่นของเขาคือเปิด 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็เป็นจุดที่เป็นศูนย์รวมของนักศึกษาแล้วก็อาจารย์ต่างๆนะคะ ก็ในเนี้ยจะมีห้องสมุด ห้องเรียน ห้อง consult ห้องคอม คือเป็น main building ของ campus นี้เลยก็ว่าได้ตัวไหนจ้า
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐพลต้นเจริญพงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อนิว
สวัสดีค่ะ ชื่อ ป่านค่ะวิศราอิทธิศักดิ์สกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อศิลปภาตระกุลสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อมาน่า
เราน้องนิวมาอยู่ที่เนี่ยปีหนึ่งแล้ว
ครับ
การใช้ชีวิตที่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
การใช้ชีวิตที่นี่นะครับ ก็เรียบง่ายนะ
ชิวๆใช่ไหม
ก็ชิวๆครับ อยู่ หอใกล้มหาลัยก็ เดินเข้ามหาลัยง่าย
รุ่นพี่ที่เขามาเรียนต่อที่นอร์ทแฮมป์ตันอ่ะช่วยดูแลอะไรเราบ้างไหมเอ่ยยังไง
ก็มาพาผมเดินดูใน town ว่ามีร้านไหนมีอะไรบ้าง ควรซื้ออะไรเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ
โอ้ก่อนหน้านี้พี่ชายเรียนอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วก็ช่วงที่หนูมาถึงพี่ชายยังอยู่ก็เลย พี่ก็จะแบบแนะนำเพื่อนให้รู้จักว่าเด็ก Finn หรือว่าแบบเออเนี่ยควรจะไปยังไงทำอะไรยังไงอยากซื้ออะไร แล้วก็มีทั้ง อาหารการกินร้านอาหารค่ะ คือบางทีมาที่นี่เราก็แบบรู้สึกว่าอาหารค่อนข้างไปฝั่งฝรั่งอะค่ะ เหมือนเป็นพวกสเต็กไส้กรอกหรืออะไรพวกเนี้ยเราก็แบบอาจจะไม่ชิน เขาก็จะพาไปร้านจีนพาไปร้านนู่นร้านนี้ว่าเออเนี่ยถ้าสมมติ homesick ไปที่นี่นะ มีอะไรก็บอกพี่นะอะไรอย่างเงี้ย
เจอน้องแบมบูแล้วนะคะ ที่หน้างานรับปริญญาของมหาวิทยาลัยนอร์ทแฮมป์ตันค่ะ แล้วเป็นยังไงเรามีแผนอะไรต่อหลังจากที่รับปริญญาเรียบร้อยแล้ว
ก็คงจะทำงานอยู่ที่นี่ค่ะ เพราะว่าตอนแรกแบมไม่ได้ plan ว่าจะอยู่ที่นี่ ก็ที่มหาลัยเขาจะมีบริษัทที่เตรียมการเรื่องหางานฝึกงานให้เด็ก ก็คือระหว่างเรียนเราก็สามารถฝึกงานไปด้วยได้ค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยพอใกล้จะจบแบมก็เลยลองสมัครงานที่เป็นงานประจำอยู่ที่นี่ แล้วก็ได้สัมภาษณ์งานตอนนี้ก็มี2บริษัทที่เขารับแบบ
ก็คือเป็นบริษัทของที่อังกฤษเลยถูกไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นบริษัททำงานที่อังกฤษเลย
เป็นงานเกี่ยวกับด้านไหนเอ่ย
ด้าน marketing ค่ะ เพราะว่าเรียน business มาก็เลย ได้ management marketing
อันนี้นะคะก็จะเป็นตึก Lecture Theater ก็ตรงนั้นจะเป็นตึก Pool House
อันนี้คือตึก Management รวมพวก staff ที่คอยสอนอะไรเงี้ยฮะ คือจะปรึกษาอะไรต่างๆนานาก็ไปตึกนี้
ก็คือตึกที่เด็กนักเรียน เหมือนเขาช่วยเด็กนักเรียนหางานอะไรเงี้ยพาร์ทไทม์หรือว่า full time ก็ได้ หลังจากจบ
FUBU ค่ะ
เด็กมาเขาทำนัดทำงานกันเหมือนกัน แล้วแบบเป็นแบบกลุ่มที่แบบรุ่นพี่ก่อนๆให้คำปรึกษาแนะนำ
นี่คือชายทะเลบอร์นมัธนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบอร์นมัธอินเตอร์เนชั่นแนลเซ็นเตอร์ที่ซึ่งนักศึกษา Finn College นะคะกำลังจะรับปริญญากันในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วค่ะ เรียนที่เนี่ยยาย่าประทับใจตรงไหนบ้าง
ส่วน environment ในมหาลัยก็คุณครูก็ให้การช่วยเหลือดี แล้วก็staff มหาลัยให้การ support อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เพื่อนก็น่ารัก friendly ไม่เหงา
<laughs>
Audio preview.